Hello everyone ทุกคน เข้ามานะ เข้ามาดูนะ วันนี้จะมาไลฟ์สด จะพูดเรื่องจริงกับกรณีแฟนนี่แหละ เราชื่อไพลินพรหมสุวรรณอยู่นอร์เวย์ คู่กรณีของเราก็คือแฟนของเรานั่นแหละ ชื่อดิวธีรภัทร ก่อนเริ่มแรกเรารู้จักกันทาง Facebook ทาง FaceTime ปี 2017 ก่อนหน้านู้นเราก็คุยกันบ้างเป็นบางครั้ง 2-3 วันเราก็กิ๊กไปกิ๊กมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะยังไม่ถึงยังไม่เท่าไหร่พอวันที่ลงล็อกจริงๆคือวันที่ เขา เล่นไพ่เสียเขาเรียนอยู่ราชภัฏ เรียนอยู่ที่ราชภัฏร้อยเอ็ด
เปิดเสียงให้ยายเสียงดังๆหน่อยครับ
เขาเรียนอยู่ที่ราชภัฏ เขาเรียนเขาเป็นวันนั้นเขาเป็นเจ้ามือเขาเล่นไพ่ป๊อกเขาเป็นเจ้ามือเขาเสียเงินไปหมดตัวเลยเท่าไหร่รู้ไหมประมาณ1,200นี่แหละ1,200หรือ1,300นี่แหละ และเขาไม่มีเงินกินข้าวแล้วเขาก็เลยโทรมาหาท่านเพราะเราคิดกันแล้ว เรามาเอาถ้าจะรักจะชอบกันจริงๆลองโอนเงินไม่กินข้าวดูซิ1,500 2,000สัก1,500 2,000ไอเรามันก็โอ้ไวหวานเริ่มหวานวันแรกใช่ไหมล่ะ อ้อแอะแอะใส่กันแล้วก็โอนไปเลย 7,500 บาท หลังจากนั้นรู้ว่าได้เงินแล้วเอาขอแค่พันได้ 7,500 เกือบเป็นหมื่นใจแตกสิทีเนี่ยขอวันเว้นวันวันเว้นวันขอยิ่งเรียนอยู่ด้วย ไอ้ยิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่ตกใจที่สุดโทรมาคือ วันศุกร์หรือวันเสาร์วันที่ตะวันแดงเขาเปิด ขอที่รัก ดิวจะทำอะไรงาน ดิวจะทำไอ้นี้นะกระดงกระดาษนะขอเงินหน่อย ว่าอย่างนี้ส่งให้ดิวหน่อยเราก็บอกว่าเท่าไหร่ล่ะส่งมาเท่าไหร่ก็ได้ส่งถ้าส่งมาน้อยก็ใช้น้อยนั่นแหละส่งมาเท่าไหร่ก็ส่งมาได้เราก็ส่งเลย 5-6 พันของเรา ถ้า5,000ของเราก็เอา5คูณเข้าไปเท่าไหร่ล่ะ5 5 25ก็25,000แล้วก็ มันเลยตะวันแดง101เพื่อนเต็มโต๊ะเป็นป๋าแล้วไง ทีนี้ก็ขออีกขออีก เรารักกันเนาะเราคิดว่าเป็นเรา ลงปากได้ว่าเป็นแฟนกันแล้วขอมาก็ต้องให้ที่รัก จะซื้ออุปกรณ์การเรียนจะซื้อรองเท้าซื้อกางเกงซื้อเสื้อแล้วก็โอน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  โอนให้ ขอเท่าไหร่ได้เท่านั้นขอเท่าไหร่ได้เท่านั้น ขอปั๊บส่งปั๊บขอปั๊บโอนปั๊บ ช่วงมันกำลังหวานกำลังหวาน ตอนนั้นยังไม่ได้เจอกันหรอกต้นปีอยู่ ต้นปีอยู่ พอปลายปีเราจะกลับเมืองไทยเราก็บอกว่าที่รัก เดี๋ยวพาไปเที่ยว เมืองนอกเคยขึ้นเครื่องไหมเขาบอกไม่เคยพอดีพาไปเวียดนามไปแต่งงานเวียดนามเพื่อนแต่งงานไปเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่กันเราก็ใส่สีทอง เขาก็ใส่เสื้อสีเหลืองพาไปซื้อเสื้อที่เวียดนามนั่นแหละร้านค้าเวียดนามไปที่นาแจงอำเภอนาแจงสถานที่ท่องเที่ยวของเวียดนามนั่นแหละ แล้วก็เที่ยวกันแถวฮานอยเที่ยวกันไปหมดเราก็ใช้จ่ายเงินของเรานี่แหละอยู่1 อาทิตย์ กลับมาเมืองไทย นอนกลับมาเมืองไทย มานอน กลับมาเมืองไทยมานอนกรุงเทพแล้วก็กลับไปร้อยเอ็ดไปบ้านสิงห์ไคบ้านเลขที่91119แหละอำเภอเกษตรวิสัยนั่นแหละ แล้ว เราจะกลับต่างจังหวัด เขาก็พาพ่อ พาแม่พาน้องเข้าไปด้วยวันนั้นน่ะส่วนญาติผู้ใหญ่เรายังไม่รู้เลยว่าเขาจะมาอะไร ก็เหมือนกับว่าจู่โจมเข้านอกออกในสารภาพให้ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้นั่นแหละ ญาติผู้ใหญ่เราก็ถามว่ามายังไงกันยังไงอ่ะมาให้ญาติผู้ใหญ่รับรู้ว่าเรา คบกัน ดิวน่ะเอาฝ้ายผูกแขนไปให้ญาติผู้ใหญ่เราน่ะมัดแขนให้เขาผูกแขนให้เขา ทั้งพี่ชายพี่สาวเราเนี่ยแหละแล้วเราก็เอาฝ้ายผูกแขนไปให้ คุณพ่อเขาคุณแม่เขาตอนนั้นพ่อเขายังไม่เสียเนาะเขาไปเที่ยวเมืองนู่นน่ะเขามัดแขนให้เราแล้วก็ผูกฝังฝากฝังกันเป็นมั่นเป็นหมอส่วนญาติผู้ใหญ่เราเขาก็บอกว่าดิวอย่าทิ้งอย่าขว้างพี่ลินนะพี่ลินเป็นคนดีเขาว่างี้ครับผมไม่ขว้างผมไม่ทิ้งหรอกผมจะดูแล เขาว่าอย่างนี้แล้วก็ช้ำใจหน่อยเขาหาว่าผู้ใหญ่แล้วเขาเหมือนกับว่าเข้าตามกอกออกตามประตูญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายรับรู้ ใช่ไหมล่ะ ส่วนลุงป้าน้าอาเขาก็รับรู้เราก็ยังเคยไปนอนที่บริษัท อาเขาเลยตอนกลางวันที่กรุงเทพมันน่ะ แล้วก็กลับมา ต่างจังหวัดก็มานอนอยู่ร้อยเอ็ด มานอนอยู่บ้านสิงห์ไคนั่นแหละ นอนอยู่บ้านร้อยเอ็ดแต่เราก็เบิกเงินมาด้วยวันนั้นตอนงวดนั้นน่ะเบิกเงินมา600,000เครื่องเพชรเราเป็นกิโลนาฬิกาเครื่องเพชรเครื่องอะไรเนี่ย ทองน่ะครั้งแรกเราให้เขาน่ะทอง5 บาทสร้อยคอเอาไปขายที่ละที่อยุธยาเป็นสร้อยคอ3 บาทและเป็นแหวนเป็นนั่นได้ด้วย แต่มันมีคดีอีกคดีหนึ่ง เลดแขนเริ่มแรกเลดแขนหาย อยู่กันสองคนแต่เลดแขนหาย แล้วก็มีเพื่อนมานอนด้วยมาเที่ยวด้วยเราถามว่าเอาเห็นเลดแขนไหม5 บาทบอกไม่เห็นผมเขาก็ยังหาว่าเพื่อนเขา เอาไปคนชื่อมอม้าเป็นผู้หญิง เราก็ติดต่อกับเพื่อนคนที่มอม้าเขาบอกเขาไม่ได้เอาไปพี่ลินหนูไม่ได้เอาไปนะหนูไม่รู้จริงๆเรื่องนี้ไม่เป็นไรเราก็เงียบไป เงียบไปแล้วก็เงียบไปเลยช่วงที่เราเปิดเงินมาตอนที่เมืองไทยน่ะเราก็เอาเงินไว้ในกระเป๋าเราก็ไม่ลงไม่ล็อกนอนอยู่บ้านเขาน่ะที่ร้อยเอ็ดน่ะตรงที่ห้องเขาต่อห้องต่ออะไรมีห้องนอกห้องน้ำในตัวให้เราอยู่เตียงนั้นน่ะ เตียงที่เรานอนสมสู่กันอยู่นั่นแหละ แล้วกระเป๋าเราก็ไม่ล็อกเราถือว่าเราเป็นแฟนกัน เวลาเขาอยู่ในห้องเขาล็อกประตูหน้าห้องเราเข้าไม่ได้ไม่รู้เขาทำอะไรนั่นแหละเขาทำอะไรไม่รู้พอเราจะกลับมาเมืองนอก เราก็บอกเอาที่รัก เงิน600,000ไปไหนหมดเขาบอกดิวเอาไปเข้าธนาคารไว้แล้วเห็นพี่ลินใช้เงินเฟ้อฟ้ากลัวมันหมดไม่บินชิ้นเป็นอาใช้เงินชุลุ่ยสุร่ายเขาบอกโอเคเอาไปหมดเลยเปล่าเอาไปหมดก็เอาไปหมดที่เราหาไม่เจอ แล้วก็บอกโอเคเอ้า แล้วแหวนแล้วกำไรไปไหน ดิวก็จะเก็บไว้ละเดี๋ยวพี่ลินก็เอาไปทำหายทำนั่นฟุบเฟ่ไปทำงานก็โอเคเก็บก็เก็บทั้งนาฬิกาโอเมก้าด้วย นาฬิกาโอเมก้าเรือนนั้นคิดเป็นเงินที่เนี่ยตอนนั้นซื้อ75,000นะ เอา5 บาทเอา6 บาทคูณเข้าไปที5 7เท่าไหร่5 5 7ปาเท่าไหร่ล่ะ แล้วก็กลับมาเมืองนอกแล้วก็ขอเงินส่งเงิน ก่อนจะกลับมาเมืองนอก เขาอยากขับรถ เขาไปขอแม่เขา แม่เขาไม่ยอมออกรถให้ ถ้าอยากให้ออกต้องไปเอาพี่ลินมาการันตี พอเขามาหาไพลินเขาบอกพี่ลินแม่ไม่ยอมออกรถให้หรอกถ้าพี่ลิน ถ้า จะออกรถน่ะ ต้องพี่ลินไปการันตีกับแม่เราก็เลยบอกแม่ออกให้เลยเดี๋ยวพี่ลินรับผิดชอบเดี๋ยวหาพี่ลินหาส่งเพราะว่าเขาไม่มีปัญญาส่งหรอกดิวนะรถคันแรก Honda Civic สีดำเขายังไม่ได้ทำงานอะไรเราก็ออกจนส่งออก วันแรกที่เขาไปรับไพลินที่สนามบินสุวรรณภูมิรู้ไหมว่าเขาพูดยังไง เขาไพลินถามเขาว่ามารับไพลินมาหาไพลินเนี่ยแม่พูดว่ายังไง แม่เขาบอกว่าแม่เขาพูดว่าอย่าง ไปเถอะลูกไปเจอพี่เขาเถอะ ถ้าเป็นไงถ้าอาการไม่ดีหรือว่ายังไงมันไม่โอเคไงลูกกลับมาบ้านเรานะมาหาแม่เขาว่าอย่างนี้แล้ว ก็ไปด้วยกันอะไรตั้งแต่วันนั้นเราเริ่มแรกติดกันมาพัวพันกันมาสุมสุขอะไรกันมากันนั้นนั่นแหละ แล้วก็กลับมาเมืองนอก มาทำงานเมืองนอกก่อนที่จะกลับมาเมืองนอกไปเที่ยวสารคามมันก่อนนะ ไปเที่ยวบ้านคนชื่อดอเด็กนะไปอยู่ไปกินที่นั่นเป็นอาทิตย์นะ โดยที่เราไม่ต้องเสียต้องจ่ายอะไรเลย นี่แหละบุญคุณของบ้านดอเด็กอ่ะไปอยู่ไปกินทั้งวี่ทั้งวันทั้งเป็นอาทิตย์ กลางคืนคนชื่อดอเด็กพาไปเที่ยวสารตะวันแดงสารคามอ่ะอาทิตย์หนึ่ง7 วันเที่ยวทั้ง7 วันเลยน่ะ ปาไปเท่าไหร่ล่ะเขาจ่ายหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละบุญคุณเขาก็รับบุญคุณเขาอ่ะทำไมเขาจะไม่มีบุญคุณกับพวกเราเราไปอาศัยเขาเป็นอาทิตย์น่ะ แล้วจะไปว่าเขา และหลังจากนั้นเราก็กลับมาเมืองนอกอีก ก็ขอเงินอยู่นั่นแหละขอเช้าขอเย็นขอทุกวี่ทุกวันขอทำนู่นทำนี่ทำอะไร บอกจะขอทำไอ้นู่นไอ้นี่สร้างบ้านอะไรก็ว่าไปขอเราก็ส่ง อยู่เมืองนอกมันหาเงินง่ายสมัยก่อนอู้ยเงินเนี่ยกระดิกนิ้วมาเลย เก็บเงินง่ายยิ่งกว่าเก็บแมงกินูนสมัยก่อนเงิน มันที่ยุโรปอะไรก็เป็นเงินอะไรก็เป็นเงินไม่งั้นคนจะหนีวีคนจะหนีโรบินฮูดมาอยู่แถวยุโรปหรือแค่ค่าตั๋วก็มาได้แล้วไม่ต้องขอวีไม่ต้องอะไรมาไล่เลยสมัยเก่าสมัยดึกดำบรรพ์ รุ่นบุกเบิกพูดง่ายๆแล้วปีที่สองก็กลับไป มาทำผ้าป่าที่บ้านสิงห์ไคบ้านเขานั่นน่ะกำลังสร้างวัดเราก็บอกว่าช่วยพิมพ์ซองผ้าป่ามาแล้วเราจะหาผ้าป่าไปลงช่วยทำวัดช่วยทำบางครั้งช่วยทำคาแล้วก็หาไปได้90,000 กว่า แล้วคนชื่อดอเด็กก็ไปแต่เขาคนชื่อดอเด็กเขาไม่ได้ไปมอบผ้าป่าที่วัด เขาไปนั่งกินข้าวอยู่บ้านคนชื่อดิวคุณดิวธีรพันธ์แหละไปนั่งกินข้าวแล้วก็ไปถ่ายรูปคู่กันยกต้นผ้าป่าอย่างนี้เป็นหลักฐานว่านี่นางให้เพื่อนดูว่าเพื่อนทางนอร์เวย์ดูนะนี่นะเงินที่ท่านเรียรายมาท่านมาทำผ้าป่าแล้วนะหลักฐานมีนะเขาก็พูดไปอย่างนี้ วันนั้นน่ะแล้วก็ไปนั่งกินเหล้ากันอยู่หลังบ้านคุยกันเฮฮาปาร์ตี้คนเฒ่าคนแก่มั่งคนรู้จักกันมั่งมานั่งคุย พอกินไปแล้วเห็นหน้าตาคนที่ดอเด็กหน้าตาโอเคดูดีสวยเป็นไงดูลายมือให้หน่อยจะร่ำจะรวยจะได้ไปเมืองนอกไหมนี่จะได้อะไรไหมนี่ เขาก็ยังบอกว่าเขาไม่ได้เป็นหมอดูนะ ดูให้หน่อยนะดูให้หน่อยเขาบอกฉันไม่ได้เป็นหมอดูเอ้าอยากจะดูหรือมานี่เดี๋ยวจะโกหกเองเขาก็ดูลายมืออย่างงู้นอย่างนี้เขาก็ว่าไปอย่างนี้เนี่ยมือจับช้อนมือจับเสียมมือจับจอบเนี่ยต้องทำงานนะถึงจะได้กินเขาก็ว่าอย่างนี้ตามภาษาคนโกหกกินเหล้าเมาใช่ไหมเขาไม่ใช่หมอดูเขาไม่ใช่หมอดูทรงเจ้าเขาเป็นคนธรรมดาคนชื่อดอเด็กอย่าไปว่าเขา และแล้วช่วงที่ไพลินส่งเงินบ่อยๆน่ะ ไพลินก็ไปอยู่ทำงานที่ร้านเขานั่นแหละ เข้ามาเมืองไทย5 อาทิตย์ เขามอบหมายให้เราดูแลดูเงินของเขา เราก็ดันเอาเงินของเขามาส่งให้แฟน2 วันออกมาส่ง2 วันออกมาส่งให้เด็กอยู่ร้านเดี๋ยวไปข้างนอกแป๊บเดียวก็เอาเงินมาส่ง ส่งเวสติ้งยูเนียนไม่ได้ก็วิ่งไปร้านไทย ร้านเอเชียเพราะว่าร้านเอเชียเขารับส่งเงินโอนเงินมืดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ พอวันไหนไม่ได้ไปส่งร้านเอเชียพี่ลีนต้องการเงินเท่านั้นเท่านี้ขอไม่เลี้ยงให้หน่อย ไม่เลี้ยงไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาหรอกแต่เราเรียกเขาคำว่าไม่เลี้ยงเขามีเงินเราก็เลยไม่เลี้ยง ถ้าเป็นปักใต้ก็เรียกว่าไหนหัวใช่ไหมนะ ถ้าเป็นเมืองเหนือเขาเรียกแม่เลี้ยง ถ้าเป็นคนพวกขายควายเขาก็เรียกว่าไหนห้อย ใช่ไหมล่ะก็เลยไม่เลี้ยงขอไม่เลี้ยงให้หน่อยเราก็ไปบอกไม่เลี้ยงขอเครดิตหน่อยอีซ้อเขาก็ว่าอย่างนี้2 วันนี้เงินยังไม่มีเงินนั่นอยู่คนโอนเงินก็มีอยู่คนโอนเงินก็ไปต่างจังหวัดรออีก2 วันได้ไหมเขาบอกโอเค เท่าไหร่ 10,000 20,000 30,000บางที 35,000โอเค เพราะว่าเครดิตเราดีไง เอ้าพอถึงกำหนดปั๊บ1 เดือนอีซ้อมารับเงินมาเก็บเงินได้ว่าไงไม่มี เงินตัวนี้เงินไม่ทันนะมีนิดหน่อยของกันกันนี้ ก็จะให้ทำยังไงบวกดอกไปเลยอยากได้เท่าไหร่เติมไปเลย ใจใหญ่ด้วยไงต้องการให้เครดิตอยู่ไงบวกไปเลยหนูก็ไม่อยากได้แค่ดอกไอ้ดอกซ้ออะไรมากนักหรอก อย่างนั้นก็เอาตามที่เราเอากันเนี่ยเขาก็ว่าอย่างนี้เรามันก็ได้เครดิตดีด้วยไง เขาถึงว่าเขาได้ไพลินส่งให้เขาตลอดตลอดก็เพราะว่าเครดิตไพลินดี แล้ว เพื่อนดอเด็กกลับมาจากเมืองไทย ไปเมืองไทย5 อาทิตย์เงินไม่เข้าค่าสร้างเงินไม่เข้าแบงก์ อยู่ยานเกิดเป็นเดือน กรมภาษีเข้าร้านที่ เขาบอกดอเด็กเธอไม่จ่ายภาษีฉันเอาเงินไปไหนหมด มองหน้ากันเลิกลักเลิกลักท่านก็บอกฉันเอาไปส่งให้ดิว อ้าวทำไมทำอย่างนั้น ต้องการเงินโอเคไม่พูดไม่จาแล้วเขาก็พูดอะไรกับภาษีไม่รู้เขาพูดภาษาของเขาหรอกเราก็ไม่รู้เรื่องแล้วเขาบอกรุ่มเลยแล้วเขาก็ออกแล้วเขาก็ยึดโทรศัพท์เราไปด้วย เพราะเขาต้องเช็คอยู่แล้วโทรศัพท์ในลงในร้านที่ว่าพอมาถามหาพงภาษีเขายึดไปด้วย แล้ววันหลังเขาย้อนกลับมาอีกสิ เอ้าไพลินเธอก็ไม่ เธอไม่ยอมจ่ายภาษีเนี่ยเธอเอาเงินไปไหนหมดท่านบอกว่าฉันไม่มีเงินฉันไม่ได้เคยส่งเงินไปไหน พูดตรงๆเธอได้ส่งไหมท่านบอกฉันไม่ได้ส่งเขาเอาสลิปการส่งเงินมาเพราะว่าเขาเอาโทรศัพท์ยึดโทรศัพท์เราไปเขาไปปริ้นออกมาให้ดูไพลินพรหมสุวรรณเธอส่งเงินจากนอร์เวย์ไปเมืองไทย คนที่รับเงินเนี่ย บอกมาเขาชื่ออะไรท่านก็บอกไม่มีไม่มี คนที่รับเงินเนี่ยชื่อธีรพัฒน์เวชกามาเขาพูดอย่างนี้เราทำอะไรไม่ได้เราหงายหลังตุ่ม เธอต้องรับผิดชอบเธอต้องเคลียร์เธอต้องจ่ายภายในนี้ไม่งั้นเธอโดนจับติดคุก เดือดร้อนทีเนี้ย เดี๋ยวก็จดหมายมาจากสกงภาษีส่งแล้วเราก็ส่งมาให้เขาดูเนี่ย ส่งมาให้เขาดู ส่งมาให้ดูช่วงที่ออกรถแล้วเขาไม่อยู่กรุงเทพ มาเช่าห้องไม่มีเงินค่าห้องก็เราเป็นคนจ่ายของเงินเรา อยู่สักพัก ไปซื้อคอนโดเอาเงินไปซื้อคอนโดเขาบอกซื้อคอนโดแล้วนะพี่ลินเดี๋ยวกลับมาอยู่คอนโด ถ้าซื้อเสร็จบางทีก็เดี๋ยวดิวจะโอนชื่อคอนโดนี้ให้เป็นชื่อพี่ลินเขาบอกโอเคเราก็เริ่มใจฟูทีนะเริ่มส่งส่งส่งอย่างเดียวเนี่ยไม่มีก็ยืมส่งเก็บดอกมาส่งให้การัน